สวัสดีค่ะ พอรู้ข่าวนะคะว่าดาราสาวค่ะนุ๊กสุทธิดาป่วยเป็นมะเร็งไทรอยด์นักแสดงที่เคยเป็นคู่ขวัญกันอย่างเต๋า สมชายก็ต่อสายโทรหาทันทีส่งกำลังใจให้เต็มที่ค่ะ เต๋า สมชายเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพอยู่แล้วนะคะทีนี้พอรู้ข่าวว่านางเอกคู่ขวัญของตัวเองนุ๊กสุทธิดาป่วยเป็นโรคมะเร็งไทรอยด์ก็เป็นห่วงละค่ะพอถามไปว่าได้คุยกันไหมเขาบอกต่อสายหาทันทีส่งกำลังใจให้และบอกว่าถ้าได้เจอกันเนี่ยจะร้องเพลงโลกทั้งใบให้นายคนเดียวให้นุ๊กฟังซึ่งนั่นคือเพลงจากหนังนะคะที่ทำให้ทั้งคู่กลายเป็นพระนางขวัญใจยุค เก้าสิบ ค่ะ
เราก็ให้กำลังใจเขาบอกเฮ้ยน้องสู้ๆนะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือผมว่า เวลาคุณแบบ หลับไปแล้วคุณตื่นขึ้นมาคุณลืมตามาคุณเห็นหน้าลูกคุณคุณเห็นแบบหน้าสามีคุณผมว่านั่นคือกำลังใจที่ดีที่สุดแล้ววันนี้เนี่ย เราอยากเป็นอีกผมก็พูดกับเขาตรงๆผมก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่อยากจะบอกให้สู้ๆน้อง ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรก็ตามในโลกนี้ อันดับแรกเลยที่คุณต้องมีคือกำลังใจ ถ้าคุณท้อแท้เมื่อไหร่ร่างกายเนี่ยจิตตก นะสุขภาพสุขภาพมันมันไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างมันทรุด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 ลงไป
หลังจากออกจากโรงพยาบาลไม่กี่วันนะคะนุ๊กสุทธิดาก็กลับมารับงานแล้วค่ะทั้งยังได้ออกสื่อนะคะเปิดใจเรื่องที่ว่าสามีเนี่ยไม่เชื่อว่าเป็นมะเร็งจนได้ไปเห็นชิ้นเนื้อเองกับตาที่โรงพยาบาลและสิ่งที่คิดถึงอย่างแรกเลยคือลูกชายคนเล็กตัวเล็กวัยสามขวบนะคะซึ่งการโพสต์คลิปแต่ละครั้งเราได้เห็นรอยยิ้มของคุณนุ๊กค่ะพร้อมทั้งรีวิวการรักษามะเร็งไทรอยด์ด้วยการกลืนแร่อย่างเมื่อสักครู่ยังเล่นมุกแซวตัวเองว่าเป็น Poison Ivy ตัวร้ายจากหนังฮีโร่เพราะว่าหลังกลืนแร่เนี่ยจะมีกัมมันตภาพรังสีที่เป็นอันตรายออกมานะคะหลายๆจุดค่ะทางเหงื่อทางปัสสาวะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใกล้ไม่ได้ในห้องจึงต้องมีม่านตะกั่วกั้นไว้
กรการฝากความให้กำลังใจมาให้พี่นุกด้วย
ซึ่งระหว่างที่แยกบ้านกับลูกชายเธอก็ได้เพื่อนสนิทนะคะโก้ธีรศักดิ์ช่วยเหลือที่พักอาหารการกินเรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพของเพื่อนรักในวงการค่ะ
คุณเกียรติคุณแบบว่าบอกว่าดูแลสุขภาพคุณเกียรติคุณกินแบบว่าตลอดเลยแสดงว่าดูไม่หยุดเลยนะ สู้ๆอย่านอนดึกนะคะเป็นห่วงอ่ะอย่างนั้นก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลย
สถานการณ์รับงานลิเกของคณะสุทธิราชวิรดาวงศ์เทวันตอนนี้ยังไม่แน่ไม่นอนเท่าไหร่นะคะซึ่งกุ้งสุทธิราชเขาก็ได้มาเผยค่ะผ่านงานไหว้ครูที่ทั้งแฟนคลับนะคะแล้วก็คนในคณะมารวมตัวส่งกำลังใจให้การถามไถ่ถึงกันและกันค่ะ ไม่ได้ออกงานกันมา สี่ เดือนเต็มนะคะเป็นสถิติที่ยาวนานมากนับตั้งแต่ก่อตั้งคณะสุทธิราชวิรดาวงศ์เทวันพอจัดงานไหว้ครูประจำปีนักแสดงและแฟนคลับจึงมากันแน่นค่ะที่ลานบ้านวงเทวันสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทซึ่งระหว่างพระงานนะคะพระเอกกุ้งสุทธิราชเล่าว่าหันไปทำธุรกิจผลิตภัณฑ์กะปิและคางกุ้งแล้วก็หวังว่าสถานการณ์ต่างๆจะคืนกลับมาโดยเร็วค่ะ
โอ้ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนเราต้องโดนโดนเลื่อนงานโดนงดงานไปหลายงานเหมือนกันในก่อนที่ ในช่วงนี้เราก็เลยเหมือนกับเป็นการ เรียกขวัญกำลังใจในการที่ศิลปินทุกคนมาร่วมกัน ทำพิธีไหว้ครูในปีนี้ครับ ที่พร้อมที่จะทำงานต่อไปครับ
กุ้งสุทธิราชบอกว่าผลงานเพลงลูกทุ่งใหม่ตอนนี้ก็ยังต้องพักไปด้วยนะคะแต่หากโชคดีอาจจะได้เห็นเวทีลิเกสุทธิราชวิรดาวงศ์เทวันกลับมาอีกครั้งกลางเดือนสิงหาคมรอเจ้าภาพตัดสินใจและที่แน่ๆนะคะจะมีงานไหนก็แน่นอนว่าสัญญาว่าจะมีมาตรการคัดกรองก่อนเข้างานเพื่อความปลอดภัยค่ะ โควิด สิบเก้า เป็นทั้งวิกฤตและโอกาสนะคะแรปเปอร์ชื่อดังค่ะกอล์ฟ ฟักกิ้ง ฮีโร่ เขาก็มองอนาคตของวงการเพลงว่าจากนี้เนี่ยเรื่องดีๆคือเราจะได้ฟังอัลบั้มน่าสนใจออกมาเพียบนะคะเพราะว่าเมื่อศิลปินไม่มีทัวร์พวกเขามีเวลาทุ่มให้กับผลงานเพลงอย่างเต็มที่แต่เรื่องรายได้เนี่ยก็อาจจะทำให้ศิลปินหลายคนต้องหาแผนสำรองนะคะกอล์ฟ ฟักกิ้ง ฮีโร่ เขามาเปิดใจในงานประกาศรางวัลแรกหลังคลายล็อกดาวน์ค่ะ
ที่พาผมมาถึงจุดนี้ขอมอบรางวัลนี้ให้วงการฮิปฮอปไทย
คนเดียวควบสองรางวัลไปเลยนะคะทั้งอัลบั้มยอดเยี่ยมและศิลปินเดี่ยวยอดเยี่ยมจากเวทีซีซันอวอร์ดครั้งที่ สามสิบเอ็ด กอล์ฟ ฟักกิ้ง ฮีโร่ เขารอมานานค่ะเพราะว่าอยู่วงการมาเกือบ ยี่สิบ ปีก็เพิ่งจะมีอัลบั้มแรกแบบจัดเต็ม Into the New Era และได้ชิงชัยบนเวทีนี้ในที่สุด นอกจากให้สัมภาษณ์ถึงความภูมิใจนะคะกอล์ฟยังมองว่าวงการเพลงหลังโควิด สิบเก้า ที่แม้จะกระทบเรื่องรายได้ศิลปินแต่แง่ดีคือจากนี้วงการเพลงไทยได้มีอัลบั้มดีๆให้ฟังเพียบแน่นอนค่ะ
ผมว่าไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานเลยนะครับเพราะว่าโควิดกลับทำให้ศิลปินมีเวลาในการหยุดทัวร์เพื่อจะทำอัลบั้มมากขึ้นเดี๋ยวก็จะมีรู้สึกจะมีอัลบั้มดีๆตามมาอีกเยอะยังโอมนะฮะกำลังทำ อัลบั้มบางกอกเลกาซี่ใหม่หรือผมว่า The Boy Way ก็น่าจะกำลังทำอัลบั้มอยู่น่าจะเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากกว่านะครับผมว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีอัลบั้มเต็มตามมาปีหน้าอีกเยอะแยะมากมายเพราะว่าเพราะว่าเวลาเราเหลือกันเยอะ
กว่า ห้า เดือนนับจากที่วงการดนตรีต้องหยุดกิจกรรมทุกอย่างลงหลังงานประกาศรางวัลกีตาร์แม็กเมื่อต้นเดือนมีนาคมพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จนศิลปินที่ไปร่วมงานต่างต้องกักตัวยาวนะคะศิลปินทุกคนก็พูดตรงกันค่ะว่าวงการเพลงหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะว่าต้องหันไปพึ่งพิงคอนเสิร์ตออนไลน์หรือการเล่นดนตรีแบบเว้นระยะห่างเป็นโจทย์ใหม่ที่ต้องปรับตัวกันค่ะ และปิดท้ายรายการวันนี้นะคะเลยจะพาไปชมภาพที่หาชมยากค่ะเป็นการโคจรมาพบกันของสามขุนพลเพลงเพื่อชีวิตมีนางหงาคาราวานนะคะเล็กคาราบาวแล้วก็ปูพงศิษฐ์คัมภีร์มาร้องเพลงจิตภูมิศักดิ์ในเวทีสีสันอวอร์ดครั้งที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมแล้วก็คุณกนิษฐาเนี่ยฟังเสียงคนข้างๆดิฉันนะคะร้องทุกเช้านะคะเขียนข่าวให้คุณผู้ชมอ่านไปก็ร้องเพลงไปโดยเฉพาะเพลงเพื่อชีวิตนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวให้เขาร้องให้ฟังสักรอบ
อ๋อ ผมร้องจิตภูมิศักดิ์ให้คุณฟังเหรอ
ได้ค่ะ
ทั้งหมดคือข่าว เก้าโมงในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่เดินทางกลับจากท่องเที่ยวในช่วงนี้ระวังสองเรื่องนะคะเรื่องฝนที่คุณวีริศรายงานไปแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยนะคะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันสัปดาห์หน้า
ครับ อ่า
เก้าโมงเช้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่หรือคือจิต ผู้ สัก สักคนนี้ นี่หรือคือจิตผู้สัง ตายคา เขตปากน้ำ เขาตายในชายป่าเลือดแดงทาดินอีสาน อีกนานอีกนานอีกนาน เขาตายในชายป่าเลือดแดงทาดินอีสาน อีกนานอีกนานอีกนาน